ครับเดี๋ยวเรามาทดสอบสปอร์เตอร์ให้ลูกค้ากันนะครับ นี่ก่อนเล่นนะครับเปิดรีโมทก่อน เปิดรีโมทแล้วก็เสียบแบต แบตก็จะอยู่ประมาณหัวเลยนะครับ เสียบแบต
ลำนี้ส่งไปจังหวัดอะไรคะ
ลำนี้ส่งไปจังหวัด นครศรีธรรมราช ครับแบตอยู่ตำแหน่งประมาณนี้นะ ครับพอเปิดติดเลยหมดแล้วแล้วก็ปิดฝา test ปีก test หางก่อน ก็ใส่ความร้อน พร้อม up down ซ้ายขวา rudder ทำงานปกติ อะไรวะถ่ายแต่ด้านหลัง เดี๋ยวเราทำการบินกันนะครับ ดูทดสอบชุดไฟนะครับ
โอ้แรงมากเลยค่ะ
ดูตอนนี้ลมแรงมากนะครับดูลมใบไม้ปลิว ชุดไฟใช้ได้นะครับ แล้วต่อ เดี๋ยวขอเซตบินกันนะครับขอ test ปรับ trim ก่อน โอ้ไม่ต้องปรับ trim เลยนะครับนิ่งกิ๊บเลย โอ้ฝีมือช่างประกอบดีๆ
อันนี้สปอตเตอร์
นี่เราก็หวดได้เลยนะครับ
อันนี้สปอตเตอร์ปีกเท่าไหร่คะทำไมแบบว่าดูมันแบบว่าไอ้นี้มากเลย
อีกเมตรฮะเมตร20นะครับ
ดูมันเกาะอากาศมากเลยอะค่ะ
ดูความเร็วของมันนะครับ มาใกล้ๆมาใกล้ๆ
ว้าว ชุดไฟแรงจัง
โอ้มันมือครับ ไม่กล้าบินเสี่ยงมากครับเดี๋ยวลูกค้าของลูกค้าพัง
โอ้
โอเคครับผ่านครับลงครับ
เอามาฉกไปใกล้สักรอบไม่ได้เหรอจ๊ะ
โอเคโอเค ไม่กล้าบินต่ำมากครับมีเสาไฟกลัวพลาด มางี้มางี้
อ๋อ
ครับเดี๋ยวลงนะครับ เราน่าจะลงต้องลงตามลมนะครับ โอเคครับผ่านนะครับ ชุดไฟดูชุดไฟนะครับความแรงของชุดไฟ มีการเทสความแรง โอ้โหแรงครับแรง แรงครับแรง ดูการลอยตัว โอ้โห โอ้โห โคตรดึงมือเลยครับ ผ่านครับสนใจติดต่อได้ที่ร้านหนึ่งrc กำแพงเพชรนะครับ หรือที่ Facebook หนึ่งrc กำแพงเพชรนะครับ หรือที่เพจนะครับเพจร้านหนึ่งrc กำแพงเพชร หรือซื้อที่ Facebook แก้วใจได้นะครับสั่งซื้อ
หรือเพจอีกเพจหนึ่งนะคะเครื่องบินเล็กกำแพงเพชร
เบอร์โทร
เครื่องบินเล็กกำแพงเพชร1 RC Shop นะคะเบอร์โทรของช่างหนึ่งจะเป็น 0877312283 นะคะแล้วถ้าเป็นเบอร์โทรของแอดมินก็จะเป็นเบอร์ 0636235966 ค่ะ
ครับหลังเลิกเล่นก็ถอดแบตก่อนแล้วก็ปิดรีโมทนะครับ ถอดแบตก่อนแล้วก็ปิดรีโมท โอเคครับ ปิดเลยมันจะนั่น